สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Car Scene Thailand ช่องที่พาคุณอัปเดตรถใหม่เทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยและรถรุ่นอนาคตจากทั่วโลก ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ดีไซน์สุดล้ำและฟีเจอร์ที่เหนือกว่าคู่แข่ง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถ SUV EV ที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Avatr ศูนย์เจ็ด รถไฟฟ้า SUV ที่หลายคนมองว่าอาจเป็นคู่แข่งสำคัญของ Tesla Model Y และ บี วาย ดี Song L ในอนาคต Avatr เป็นแบรนด์ที่ถูกพัฒนาร่วมกันโดย Changan Automobile Huawei และ CATL ถือเป็นการจับมือของผู้ผลิตรถยนต์ระดับท็อปของจีน ผู้นำด้านเทคโนโลยีสมาร์ทระบบขับขี่ และผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของโลก ดังนั้น Avatr ศูนย์เจ็ด จึงกลายเป็นรถไฟฟ้าที่ถูกจับตามองอย่างมาก เพราะผสมทั้งดีไซน์ล้ำเทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่สดใหม่แบบเต็มขั้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Avatr ศูนย์เจ็ด มาพร้อมสไตล์ที่เน้นความเรียบแต่หรู ดูล้ำแบบมินิมอลไฟหน้าเป็นแบบเลดทรงคมเส้น DRL เรียวบางให้ความรู้สึกอนาคตกระจังหน้าแบบปิดตามสไตล์ EV แต่มีช่องดักลมเสริมเพื่อช่วยลดแรงต้านอากาศ ด้านข้างตัวรถจะเห็นเส้นสายค่อนข้างสะอาดประตูเป็นแบบไร้กรอบ เสริมด้วยมือจับแบบซ่อนเข้าไปในตัวรถ ส่วนด้านท้ายไฟเป็นแบบพาดยาวเต็มความกว้างของรถ ลุคโดยรวมดูพรีเมียมทันสมัยไม่ต่างจากรถยุโรปแบรนด์หรูเลย และแน่นอนว่าหัวใจสำคัญของ Avatr ศูนย์เจ็ด คือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ารุ่นนี้คาดว่าจะใช้มอเตอร์เดี่ยวหรือ สอง มอเตอร์ ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกโดยรุ่นท็อปอาจทำแรงม้าได้มากกว่า สามร้อย ตัวพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วตามสไตล์ EV นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ว่าจะใช้แบตเตอรี่จาก CATL ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความปลอดภัยสูงและเทคโนโลยีชาร์จเร็วที่ให้เวลาเติมไฟน้อยลง แต่ได้ระยะทางที่ใช้งานได้จริงมากขึ้น สำหรับระยะทางในการวิ่งคาดว่ารุ่นนี้จะทำได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดแบตเตอรี่และระบบมอเตอร์ที่เลือก จุดเด่นอีกอย่างคือการจัดการความร้อนของแบตเตอรี่ที่ดีขึ้น ทำให้วิ่งทางไกลได้มีประสิทธิภาพและไม่เสียกำลังในระหว่างขับขี่ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Avatr ศูนย์เจ็ด มาพร้อมคอนเซปต์เรียบหรูแบบดิจิตอล luxury มาพร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่ทั้งเรือนไมล์และหน้าจอกลางที่ใช้ระบบ HarmonyOS จากหัวเว่ยทำให้การใช้งานรวดเร็วลื่นไหลและรองรับคำสั่งเสียงขั้นสูงเบาะนั่งแบบสปอร์ตนุ่มพิเศษวัสดุภายในเกรดพรีเมียมพนักพิงหลังมีช่องแอร์แบบ full zone ให้ความสบายสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง สำหรับระบบความปลอดภัย Avatr ศูนย์เจ็ด คาดว่าจะติดตั้งชุดระบบขับขี่อัจฉริยะหัวเว่ย แอด ซึ่งถือเป็นหนึ่งในระบบที่ได้รับคะแนนสูงสุดในจีน สามารถตรวจจับคนเดินถนนรถคันหน้ารถสวนและสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำรวมถึงฟีเจอร์อย่างระบบช่วยจอดอัตโนมัติ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเรดาร์ตรวจจับรอบคันและระบบควบคุมรถบนทางด่วนแบบกึ่งอัตโนมัติ ช่วงล่างคาดว่าใช้แบบอิสสี่ล้อให้ความนุ่มเงียบสไตล์รถไฟฟ้าแต่ยังควบคุมรถได้ดีในโค้งเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองยาวไปจนถึงการเดินทางต่างจังหวัด เรื่องราคายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงที่แข่งขันได้กับคู่แข่งในกลุ่ม SUV EV ระดับพรีเมียม ซึ่งอาจอยู่ราวๆ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาทหากนำเข้ามาประกอบหรือขายในไทย ถ้าเป็นราคานี้เชื่อเลยว่าตลาดต้องสั่นสะเทือนแน่นอน และนี่ก็เป็นภาพรวมของ Avatr ศูนย์เจ็ด รถ SUV ไฟฟ้าที่อาจเป็นม้ามืดของปี สองพันยี่สิบหก คุณคิดว่า Avatr ศูนย์เจ็ด จะสู้แบรนด์ดังได้ไหม หรืออยากเห็นมันมาไทยจริงไหม คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Scene Thailand เพื่อไม่พลาดข่าวรถใหม่จากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า